เมื่อพี่ซีอยากรู้ว่าเขามาทำอะไรกันที่นี่และเขาลงไปทำอะไรกันและเขาเจออะไรกัน
ก็ลงไปดูสิ
พี่เลยตัดสินใจลงไปดูกับเขาทันใดนั้นเองทุกคนก็มีการเคลื่อนไหวที่
น่ากลัว
พวกเราจะตุยกันหรือเปล่า
ข้างล่างมีอะไรเหรอ
ทุกคนต่างสงสัยว่าข้างล่างมีอะไร และทันใดนั้นเองเมื่อลงมาถึงก็พบว่าทุกคนได้จากโลกใบนี้ไปแล้ว มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ พวกเราเหลือกันแค่เพียงไม่กี่คนเท่านั้น ทำไงดี
เอาไงจะไปต่อหรือพอแค่นี้
อยู่ดีๆเพื่อนของเราก็หายไปทีละคน ต้องทำยังไงอะเพื่อน ฉันจึงตัดสินใจเดินต่อไปเรื่อยๆโดยไม่รู้ว่าข้างหน้ามีอะไร แต่รู้อย่างเดียวว่ามันมืดมาก ฉันเลยตัดสินใจเดินไปเรื่อยๆแล้วฉันก็คิดว่าฉันควรจะวิ่ง
โอ๊ย
ฉันวิ่งไปเรื่อยๆจนสุดทางกำแพงมันมีทางให้เลี้ยวต่อแล้วฉันก็เจอกับเพื่อน
สวัสดีเพื่อนมาทำอะไร
โอ้ไม่ คือทุกคนตอนนี้นะคะเรากลับมาทางเดิมแล้วค่ะแล้วเราจะไปทางไหนต่อดีล่ะคะทุกคน โอเคเราวิ่งต่อไปเรื่อยๆแบบนี้ดีกว่านะคะทุกคนดูเหมือนว่าที่นี่จะเป็นเขาวงกตคือตอนนี้ยังไม่รู้เลยนะว่ามันมีตัวอะไรซ่อนอยู่ที่นี่หรือเปล่านะคะใครที่เคยมาเล่นแบบนี้แล้วเนี่ยก็เม้นบอกพี่ซีด้านล่างใต้คลิปที่นะว่าเจอกับอะไรบ้างเอาละค่ะมาดูกัน เฮ้ยมันมีทางลงไปต่อทุกคน โหยิ่งเดินไปเรื่อยๆนะคะก็พบว่ามันมีทางไปต่อไม่มีสิ้นสุดเลย อุ้ยตอนนี้นะคะทุกคนเราก็ มาได้ไกลแล้วเหมือนกันนะ แต่เอ๊ะมันจะไปสิ้นสุดที่ไหนวะเนี่ย
โอ๊ย
รับรองมีหวังอดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเหมียวมันมีทางลงไปข้างล่างอีก ดูดิเห็นปะ แล้วเจ้านายโอ้เจอเพื่อนแล้วเจอเพื่อนเจอเพื่อน พี่ตัดสินใจนะคะทุกคนวิ่งไปเรื่อยๆและทีนี้นะคะพี่ก็พบว่า มันมีทางให้เลี้ยวอีกโอ้ my god
ทางมันจะสิ้นสุดที่ไหนอะ
ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าเราจะอดตายที่นี่หรือเปล่าแต่มันมีทางให้ลงไปต่อจริงๆทุกคนเห็นไหมพื้นน่ะมันสโลปลงเว้ย พี่คิดว่า มันจะต้องมีอะไรซ่อนอยู่แน่เลย
ฉันเจอแล้วฉัน
อ้าวเฮ้ย แล้วพี่ก็พบว่าพี่กลับมาที่เดิม <laughs> โอ้ my god คือเราหลงเหรอเฮ้ยพี่คิดว่ามันต้องมีทางไปต่อดิ แล้วที่ไหนล่ะที่บอกว่าไปต่อได้เจ้านายมองดูแล้วมันไม่มีหนทางเลย เราตุยกันหมกแน่เลย โอเคค่ะ ตอนนี้พี่คิดว่าเราไม่น่าจะมาทางเดิมแล้วทุกคน มันมีทางลงไปลึกกว่าเดิมเห็นปะ เราจะจัดการวิ่งลงไปแบบนี้เลย มาดูกันว่ามันจะมีอะไรซ่อนอยู่ ข้างหน้ามันมีแต่ความมืดนะคะ เฮ้ยทุกคนเหมือนพี่เห็นอะไรบางอย่างเลยค่ะ อะไรเหรอ นี่ไงนี่ไง เห็นปะ ทุกคนเห็นเหมือนพี่ไหมคะ อะไรอยู่ นั่นไง
อะไรล่ะ
นั่นไงนั่นไง ตรงนั้นอะตรงมุมซ้ายมือทุกคน เนี่ยทุกคนเห็นปะ โอ้ย มันเหมือนเป็นรูนะรูอะไรอะ เข้าไปได้ปะเฮ้ย พอพี่สัมผัสรูนี้แล้วนะคะทุกคน พี่ก็พบว่า หน้าจอมันดำๆปะเฮ้ย คืออะไร เหมือนเราว้ามาอีกที่หนึ่งเลยค่ะโอ้ยแสดงว่านี่มันต้องเป็นรูทะลุมิติ
รูทะลุมิติบ้าไปแล้ว
ทุกคนเหมือนมันทะลุมิติมาจริงๆ เฮ้ยแต่มันไม่มีทางสิ้นสุดแล้วหรือเปล่าอ่ะมันคืออะไรอ่ะ พี่ตัดสินใจวิ่งไปเรื่อยๆนะคะมาดูกันเฮ้ย มันมีคน เฮ้ยคนปะวะ คุยหน่อย วิ่ง ทุกคนทำไมต้องวิ่งอ่ะ วิ่งเขาบอกให้เราวิ่งนะคะ เอาแล้ว เฮ้ยอะไรอ่ะ มันมีเสียงดนตรีเสียงเตือนภัยทุกคนมันจะมีอะไรเกิดขึ้น วิ่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก็ไม่มีอะไรนะเฮ้ยแต่ดูเหมือนความมืดมันใกล้เข้ามาปะ แต่ข้างหน้ามันก็มืดเอาไงดี
วิ่งอย่าหยุดวิ่ง
อะไรอ่ะมันมีอะไร